มือซ้ายให้โชคขอเป็นสะพานบุญบอกกล่าวเล่าถึงท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายให้โชคในทุกๆวันทุกๆครั้งนะครับ ผมขอเรียนเชิญบริจาคทรัพย์ คนละเล็กคนละน้อยนะครับตามกำลังศรัทธาของท่านที่ท่านมีอยู่เพื่อร่วมกันสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ที่วัดทุ่งรีตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมให้แล้วเสร็จกันด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางวัดทุ่งรียังต้องการปัจจัยในการก่อสร้างอีกมากเลยนะครับยังขาดปัจจัยอีกมากเลย อองค์พระสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่เนี่ยสร้างมาหกปีกว่าแล้วนะครับ ยังรอกำลังศรัทธาจากทุกๆท่านอยู่นะครับ ผมมือซ้ายให้โชคจึงขอเรียนเชิญให้ท่านมาร่วมค้ำจุนศาสนาร่วมกันนะครับ ขอผลบุญที่ท่านได้สร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ในครั้งนี้ จงบันดาลให้ท่านและครอบครัวร่ำรวยเงินทองและโชคดีตลอดปีตลอดไปนะครับ
เพราะพระสมเด็จองค์ปฐมนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดปีในดำเนินการก่อสร้าง ก็บรรลุไปได้ หลายเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็ขอศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เพราะทางวัดยังขาดจตุปัจจัยอีกเป็นจำนวนมาก เจริญพรญาติโยม
ท่านสามารถร่วมบริจาคได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้เลยนะครับนี่เป็นหมายเลขบัญชีของวัดทุ่งรีโดยตรงท่านสามารถสแกนบริจาคได้โดยตรงเข้าวัดตรงๆผลบุญนี้ก็จะถึงท่านตรงๆเช่นเดียวกันนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับมือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับกับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ห้าพฤษภาคมหกแปด ก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชมไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่นด้วยกันกับผม ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดหนึ่งนะครับ ดูโฆษณาให้กันจะหน่อยเด้อพี่น้องครับ เช็คผลลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์ที่สองพฤษภาคมหกแปดก่อนนะครับ เลขเด่นสีแดงห้าเจ็ดแปดนะฮะ แล้วก็สีน้ำเงินเลขประกบศูนย์หนึ่งสี่หกเก้า ผลสรุปบนออกสี่ศูนย์เก้าล่างสี่สี่ เลขเด่นไม่มานะครับผิด ไม่มาไม่มาผิดนะครับต้องขออภัยท่านเอาไปใช้งานด้วยนะครับ แต่เลขประกบผมนี่สิสีน้ำเงินเนี่ย จับคู่กันมาสามตัวบนสองตัวล่างเต็มๆเลยนะฮะ สี่ศูนย์เก้า ล่าง สี่สี่ เนี่ยเลขประกบมาบนบ่อยเหลือเกิน ชุดสองตัวบนสองตัวล่างก็ไม่มานะครับต้องขออภัยจริงนะครับเด่นไม่มาสองตัวบนสองตัวล่างที่จัดชุดให้ไม่มานะครับผมว่าจันนี้มาทั้งเลขเด่นและเลขสองตัวบนสองตัวล่างนะครับ มาดูแนวทางตัวเลขวันนี้ต่อเลยนะครับแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ห้าพฤษภาคมหกแปดนะครับ เลขเด่นสีแดงครับสองเจ็ดแปด สองเจ็ดแปดจันนี้มาแน่ถ้าผิดแล้วไม่ผิดซ้ำจันนี้ต้องมา สองเจ็ดแปดเนี่ยไม่บนก็ล่างต้องมีตัวสองตัวฮะ จัดชุดกันเหนียวครับจัดชุดกันเหนียวเป็นสองเจ็ด สองแปดและเจ็ดแปด สีน้ำเงินครับเลขประกบศูนย์หนึ่งสี่ห้าเก้า ศูนย์หนึ่งสี่ห้าเก้าเลขประกบเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยจับจับคู่กันมาเองบ่อยมากเหลือเกินนะครับ แต่ผมเอามาประกบกับสีแดง แบบนี้นะครับ เลขเด่นสีแดงสองเจ็ดแปด จับคู่กับสีน้ำเงินเลขประกบศูนย์หนึ่งสี่ห้าเก้า จัดออกมาเป็นสองตัวบนสองตัวล่างเน้นๆน้อยชุดแบบนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมและก็โชคลาภนะครับ ผมขอนำเสนอเหรียญพ่อแก่รุ่นนี้นะครับรุ่นรับเงินรับทองผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยโดยพ่อแม่ครูอาจารย์ของกระผมท่านพระครูสังฆรักษ์สงัดพัทธธรรมโมเจ้าวาดวัดทุ่งรีตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้เน้นทางด้านเมตตามหานิยมและก็โชคลาภนะครับเหมาะกับทุกสาขาอาชีพจริงๆเหมาะจริงๆนะครับผมเนี่ยบูชาพ่อแก่มายี่สิบกว่าปีผมรู้ซึ้งถึงพุทธคุณท่านด้านนี้จริงๆนะครับ หากท่านสนใจก็เอาเบอร์ผมเพิ่มเป็นเพื่อนในไลน์แล้วก็ทักมาหาผมนะครับทักมาหาผมสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับไม่ได้เก็บเงินปลายทางนะครับเพราะว่าตอนนี้เหรียญเหลือน้อยมากๆนะฮะเหลือน้อยมากๆไม่ได้เก็บเงินปลายทางท่านต้องโอนเงินเข้าบัญชีก่อน ส่งสลิปการโอนแล้วก็ส่งที่อยู่พร้อมเบอร์โทรในการจัดส่งเหรียญมาให้ผมนะครับจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทยเหรียญเนี่ยถึงมือท่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มและผมก็จะสมนาคุณด้วยแนวทางตัวเลขนะครับทั้งฮานอยลาวพัฒนาและก็หวยไทยเนี่ยให้สี่สิบห้าวันเต็มๆเลยนะครับหากท่านสนใจก็ทักมาด่วนตามเบอร์นี้นะครับตามเบอร์นี้ตอนนี้เหรียญเหลือน้อยมากๆเลยนะครับ เด่นสองนะครับเด่นสองก็จะได้ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองเก้าเน้นนะครับเน้นสองหนึ่ง เน้นสองสี่ เน้นสองเก้า เด่นเจ็ดนะครับเด่นเจ็ดก็ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเก้าเน้นนะครับ เน้นเจ็ดหนึ่งเน้นเจ็ดสี่ เน้นเจ็ดเก้า เด่นแปดนะครับเด่นแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่แปดห้าแปดเก้าเน้นนะครับเน้นแปด หนึ่ง เน้นแปดสี่เน้นแปด เก้า สามตัวสองชุดครับสามตัวสองชุด เก้าเจ็ดสี่ และ ห้า สองหนึ่ง พิจารณาดูนะครับแนวทางตัวเลขที่ผมนำเสนอท่านไปแล้วเนี่ยท่านเห็นแล้วดูแล้วโดนใจไหมครับถูกใจท่านหรือเปล่า ถ้าชอบก็เอาไปใช้งานนะฮะแต่ถ้าดูแล้วไม่น่าจะมาไม่น่าจะใช่ก็มองข้าม เพราะว่าทุกตัวเลขที่ผมนำเสนอเกิดมาจากการคำนวณด้วยสูตรและสถิติความน่าจะเป็นเท่านั้นเองนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าผลรางวัลล่วงหน้าจะออกอะไรผมคาดการณ์ว่าดีแล้วชัวร์แล้วใช่แล้วก็นำเสนอท่านได้พิจารณาอีกทีเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนึงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับมือซ้ายให้โชคขออนุญาตส่งโชคเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ